せーの。เด็กหญิง นิยาย
อย่าเพิ่งกดข้าม แวะกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดนะคะ กดหรือยัง กดให้หน่อยนะ
สามีใหม่ของข้าดีงามกว่าผู้ใด บทที่สี่สิบแปด ภายใต้สายตาจับจ้องของเขา เจินยาฝูเริ่มรู้สึกไม่สบายใจขึ้นมา นางกัดริมฝีปากน้อยๆ ท่านถือเสียว่าข้าแค่คิดเหลวไหลไปเองก็ได้ หากพูดผิดไป ท่านก็อย่าได้โกรธ ข้าไม่ได้มีเจตนายุแยงท่านกับรัชทายาท เผยโย่อันคลี่ยิ้ม กระชับท่อนแขนที่โอบกอดนางแน่นขึ้น ก่อนเอ่ยเสียงทุ้มต่ำ เหตุใดข้าต้องโกรธเจ้าด้วย เมื่อครู่แค่ประหลาดใจที่ได้ยินเจ้าพูดเช่นนี้ออกมา เขาชะงักไปเล็กน้อย ก่อนหน้านี้รัชทายาทก็ทรงมีความคิดขัดแย้งกับข้าอยู่จริงๆ เดิมข้าไม่มีเจตนาจะหาเรื่องเขา แต่เมื่ออยู่ในราชสำนัก เรื่องราวมากมายมักเกิดขึ้นอย่างช่วยไม่ได้ ต่อให้ไม่ใช่เพื่อเจ้า รัชทายาทก็คงไม่พอใจในตัวข้าอยู่แล้ว แต่เจ้าสบายใจได้ ฝ่าบาทยังทรงอยู่ คงไม่ถึงขั้นสร้างความลำบากให้ข้าอย่างเปิดเผย ส่วนเรื่องในวันหน้า แม้เรื่องราวในใต้หล้ายากจะคาดเดา ดีร้ายไม่แน่นอน แต่ในเมื่อข้าแต่งเจ้ามาแล้ว ก็จะต้องปกป้องเจ้าสุดกำลังอย่างแน่นอน น้ำเสียงของเขาราบเรียบ ไม่ได้ฮึกเหิมพุ่งพล่านอะไร ทว่าแฝงไปด้วยพลังในการปลอบประโลมคนจริงๆ เงามืดในใจเจินยาฝูค่อยๆสลายหายไปบางส่วน เอ่ยเรียกเขาว่า พี่ใหญ่เผย เบาๆ พร้อมยกสองแขนขึ้นโอบรอบเอวเขา แล้วซุกหน้าเข้าไปที่ข้างลำคอของเขา เผยโย่อันตบหลังนางเบาๆ ประหนึ่งกำลังปลอบโยนเด็กน้อยที่ตกใจกลัว กอดนางอยู่เงียบๆเช่นนี้สักพักหนึ่ง ก่อนอีกมือจะประคองปลายคางนางขึ้นมา จับใบหน้านางเงยหาตนเอง สายตาตกลงบนริมฝีปากของนาง มองอยู่ครู่หนึ่งก็เหม่อลอยไปเล็กน้อย คล้ายคิดเรื่องอะไรขึ้นมาได้ จึงก้มหน้าลงไปหานางช้าๆ เจินยาฝูรู้ว่าเขาน่าจะตั้งใจจุมพิตนาง แม้จะทำเรื่องระหว่างบุรุษสตรีที่ใกล้ชิดกว่าการจุมพิตกับเขาไปหลายครั้งแล้ว แต่ก็ยังคงอดใจเต้นเร็วไม่ได้ พวงแก้มนางร้อนเผา ขนตาสั่นไหวน้อยๆหลับตาลง ในตอนที่แก้มสัมผัสได้ถึงลมหายใจ ร้อนเผาของเขาที่เข้ามาใกล้ ริมฝีปากก็ยู่เข้าหากันน้อยๆ ขยับเข้าหาเขาอย่างห้ามไม่อยู่ พริบตาต่อมาก็สัมผัสโดนริมฝีปากของเขา เขาชะงักไปเล็กน้อยก่อนหยุดลง ทว่าคนผู้นี้นิสัยเสียเกินไปแล้วจริงๆ ไม่นานก็มีเสียงหัวเราะเยาะสั้นๆออกมา เสียงดังกระจ่างชัดเข้าหู นี่ยังไม่นับเป็นอะไร แต่เจินยาฝูที่อยู่ในอ้อมกอดเขายังสัมผัสได้ถึงหน้าอกและหัวไหล่เขาที่สั่นไหวอยู่เล็กน้อยอย่างชัดเจน เห็นได้ว่าเขาพยายามข่มกั้นที่จะไม่ขบขันนางอย่างสุดชีวิต เจินยาฝูหน้าแดงด้วยความอับอาย กระทั่งใบหูยังร้อนเผา ไม่คิดจะให้เขาจุมพิษแล้ว นางลืมตาขึ้นผลักเขาออก พร้อมลุกขึ้นอย่างหงุดหงิด ข้าง่วงแล้ว จะกลับไปนอนก่อน เชิญท่านอยู่ตามสบายเถอะก่อนกลับตัวจากไปทันที แต่เพิ่งจะขยับเท้า ด้านหลังก็มีมือหนึ่งยื่นมา คว้าแขนนางเอาไว้แล้วดึงเบาๆ นางควบคุมร่างกายไม่ได้ เอนกลับไปอยู่ในอ้อมกอดของเขาอีกครั้ง ดวงหน้าเล็กของเจินยาฝูยังคงแดงปลั่ง ริมฝีปากของเผยเย่าอันอยู่ข้างใบหูนาง กระซิบกล่อม เมื่อครู่ข้าไม่ได้หัวเราะขันเจ้าจริงๆเขาเพิ่งพูดไปได้ครึ่งเดียวก็ชะงักไป หน้าอกสั่นสะท้านเบาๆอีกครั้ง เขายังหัวเราะข้าอยู่ พี่ใหญ่เผย หนนี้เจินยาฝูโมโหแล้วจริงๆ นางดิ้นอย่างแรง ไม่ยอมนั่งอยู่บนตักเขาอีกต่อไป ในที่สุดเผยเย่าอันก็หยุดหัวเราะได้ สองแขนโอบรอบเอวคอดกิ่วของนางแน่น ระหว่างที่กำลังเอ่ยเอาใจนางข้างนอกห้องหนังสือก็มีเสียงฝีเท้าดังมา บ่าวหญิงอาวุโสผู้หนึ่งเดินมาเอ่ยผ่านประตู นายท่าน นักพรตหญิงหานเจินจากวัดไปเฮ่อส่งคนมาเชิญตัวนายท่านให้รีบไปหาโดยด่วน บอกว่าน้องชายของนางอาการกำเริบอีกแล้วเจ้าค่ะ เจินยาฝูหยุดดิ้นแล้ว หันหน้าไปมองเผยเย่าอัน เผยเย่าอันอึ้งไปเล็กน้อย รอยยิ้มบนใบหน้าหายวับไปแล้ว ปล่อยตัวเจินยาฝูออกพร้อมเอ่ย ข้าจะไปดูสักหน่อย เจ้าเข้านอนก่อนได้เลย เจินยาฝูนึกไปถึงเด็กคนที่ได้เห็นเมื่อตอนกลางวัน ที่อ่อนแอราวกับแมวป่วยตัวหนึ่ง ยังจะกล้าขวางเขาได้อย่างไร นางผงกศีรษะตามเผยเย่าอันกลับห้อง ปรนนิบัติเขาสวมเสื้อผ้าเรียบร้อย แล้วส่งเขาให้ออกจากเรือนไปอย่างรีบร้อน เผยเย่าอันพาผู้ติดตามคนหนึ่งขี่ม้าออกจากเมืองทางทิศใต้ มุ่งหน้าไปยังวัดไปเฮ่อ ลูกศิษย์คนสำคัญของซุยเฉิน นามชิงซิน รออยู่ที่ประตู เมื่อเห็นเผยเย่าอันมาถึงแล้ว ก็เดินมาต้อนรับ เผยเย่าอันถือกล่องยา เดินเข้าไปข้างใน พร้อมถามถึงสถานการณ์ ชิงซินเอ่ยเล่า ตอนกลางวันยังดีๆอยู่ เมื่อครู่นี้กับอาการกำเริบอีกแล้ว หมดสติไม่ฟื้น ปากสำลักฟองขาวออกมา น่าตกใจมากนักเผยเย่าอันไปถึงอารามไท่สู้อย่างรีบเร่ง ประตูที่นั่นเปิดกว้างอยู่ แม่ชีน้อยคนหนึ่งกำลังชะเง้อคอมองอย่างร้อนใจ เผยเย่าอันเข้าไปในห้องนอนของเด็กคนนั้น ด้านในจุดตะเกียงสว่างไสว สวีเฉินเองก็อยู่ด้วย เมื่อฉือหานเจินได้ยินเสียงความเคลื่อนไหว ก็หันหน้าไปมอง เปลือกตาบวมแดง เห็นเขาเข้ามาข้างใน จึงพุ่งออกไปต้อนรับ โดยไม่รอให้นางเปิดปาก เผยเย่าอันก็รีบก้าวไปถึงข้างเตียงแล้ว เขาเลิกผ้าห่มออก เห็นเด็กคนนั้นใบหน้าซีดขาว ดวงตาปิดสนิท แขนขาชักกระตุก มุมปากเปรอะฟองขาว ก็เลิกเปลือกตาเด็กชายขึ้นอย่างรวดเร็ว แล้วจับชีพจรต่อ จากนั้นหยิบซองเข็มออกมาจากกล่องยา บอกให้คนช่วยจับแขนขาอีกฝ่ายเอาไว้แน่น จากนั้นปักเข็มลงไปบนร่างกาย และกลางศีรษะจำนวนหนึ่ง เพียงไม่นาน ลมหายใจของเด็กคนนั้นก็ค่อยๆกลับมาสม่ำเสมอ อาการชักหยุดลง เปลือกตาขยับเบาๆ ก่อนลืมตาขึ้นช้าๆ น้องชาย ฉือหานเจินหลั่งน้ำตาด้วยความดีใจ พร้อมกระโจนเข้าหา กุมมือของน้องชายแน่น เผยเย่าอันเขียนตำรับยาเทียบหนึ่ง จัดยาด้วยตนเอง แล้วให้แม่ชีน้อยรีบนำไปต้ม ส่วนตนเองกลับมาฝังเข็มต่อ ผ่านไปสองเคอให้หลัง สีหน้าของเด็กคนนั้นก็ค่อยๆดีขึ้น ก่อนจะหลับตาลงช้าๆ นอนหลับไปอีกหนในที่สุด สวีเฉินพาเผยเย่าอันมาส่งถึงห้องข้างนอก เผยเย่าอันเก็บกล่องยา ฉือหานเจินกำชับ ให้แม่ชีน้อยดูแลน้องชายตนเองให้ดี ก่อนตามออกมาด้วย นางมองไปที่เผยเย่าอัน ด้วยดวงตาแดงเรื่อ เอ่ยด้วยน้ำเสียงแฝงอาการสะอื้น ข้ารู้สึกละอายใจจริงๆ ที่ต้องรบกวนใต้เท้าอีกครั้ง ด้วยเรื่องของน้องชาย เดิมทีสองวันมานี้ อาการป่วยของน้องชายคงที่แล้ว เมื่อกลางวัน หูหยินผู้เฒ่ายังมาเยี่ยมเขา ตอนพลบค่ำเขาลุกขึ้นมา ข้าทำตามที่ใต้เท้ากำชับไว้ก่อนหน้านี้ ประคองเขาพาเดินไปรอบๆเรือนสองรอบช้าๆ นึกไม่ถึงว่าเมื่อครู่จะอาการกำเริบขึ้นมาอีกครั้ง เดิมข้าคิดจะให้คนไปเชิญท่านหมอหลวงหูมา แต่ก็กลัวว่าวันนี้ท่านหมอจะอยู่เวรในวังหลวง ท่านหมอหูอาจจะไม่อยู่บ้าน หากไปแล้วไม่เจอผู้ใด เกรงว่าจะทำให้รักษาช้าไป เผยเย่าอันโบกมือ ไม่เป็นไร อาการป่วยของน้องชายท่านมาอย่างเฉียบพลัน ไม่ควรจะรักษาช้าจริงๆ ข้าจะรั้งอยู่ที่นี่สักพัก ให้มั่นใจว่าไม่เป็นอะไรแล้ว ถึงค่อยจากไป ฉือหานเจินเผยแววตาขอบคุณ สวีเฉินเองก็โล่งใจ ทราบว่าเผยโย่อันต้องการเฝ้าดูอาการหนก่อนที่มารักษา หลังรักษาเสร็จเขาก็ถอยออกมาจากห้องรั้งอยู่ด้านนอกอารามรอผลลัพธ์ ในตอนนี้เกรงว่าจะเป็นเหมือนเดิม จึงสั่งให้คนไปย้ายโต๊ะเก้าอี้มา พร้อมยกผลไม้สดใหม่บางอย่างมาให้ ทั้งยังกลัวว่าในคืนฤดูร้อนจะมียุงและแมลงอยู่ในลาน จึงบอกให้ลูกศิษย์ไปจุดเครื่องหอมมาด้วย ส่วนตนเองอยู่เป็นเพื่อนข้างๆ หลังรับรองด้วยความกระตือรือร้นเสร็จ ถึงได้ขอตัวพระไปก่อน เผยเย่าอันยืนอยู่ใต้แสงจันทร์ แสงนวลตาทออาบอาภรณ์ประดุจสายน้ำ ฉือหานเจินยกน้ำชาจากในห้องออกมาให้เขาด้วยตนเอง ข้าทราบว่าใต้เท้าเพิ่งแต่งงานได้ไม่นาน วันนี้เป็นเพราะจนปัญญาจริงๆ จึงต้องรบกวนใต้เท้าให้ออกมาไกลถึงที่นี่อีกครั้ง ข้ารู้สึกซาบซึ้งใจมากจริงๆ ซ้ำยังไม่มีสิ่งใดจะตอบแทนได้ ทางด้านข้าก็ไม่มีน้ำชาเลิศรสอันใด มีเพียงชาหลงหยาผู่เอ้อที่เก็บเอาไว้นานแล้ว เมื่อครู่ข้าเพิ่งไปต้มมาด้วยตนเอง เชิญใต้เท้าดื่มชาเจ้าค่ะ เผยเย่าอันยิ้มน้อยๆ ตอบรับว่า ไม่เป็นไร ฉือหานเจินถามถึงอาการของน้องชาย เผยเย่าอันตอบกลับ เป็นอาการป่วยเดิมของเขากำเริบขึ้นมา ท่านเอาตำรับยาที่ข้าทิ้งไว้ให้ ไปต้มให้เขาดื่มตามเวลา หากข้าคาดการไม่ผิด น่าจะไม่กำเริบขึ้นมาอีกแล้ว ฉือหานเจินเงียบขรึมไปครู่หนึ่งจึงเอ่ย ใต้เท้า หลายปีมานี้ ครอบครัวข้าบ้านแตกสาแหรกขาด อยู่ตัวคนเดียวตามลำพัง ประหนึ่งจอกแหนที่ไร้ราก ถูกดูถูกเหยียดหยามมาตลอด ชินชากับความดีร้ายของคน จิตใจตายด้านไปนานแล้ว ทว่าเมื่อได้พบใต้เท้า ข้าถึงได้ทราบว่าบนโลกล่านี้ยังมีคนที่ดีอยู่ หัวใจถึงค่อยๆรู้สึกอบอุ่นขึ้นมาอีกครั้ง ขอใต้เท้าได้โปรดรับการคำนับจากข้าด้วย เอ่ยจบก็ละทิ้งการคารวะแบบเต๋า ทว่ายอบกายคำนับเผยเย่าอันสุดตัว ตามแบบมารยาทสตรีทั่วไป เงาร่างภายใต้แสงจันทร์ ผอมบางประดุจต้นไผ่ ชวนให้นึกสงสาร เผยเย่าอันเอ่ย นักพรตหญิงลุกขึ้นเถิด ท่านปู่ท่านในปีนั้นเต็มไปด้วยความหยิ่งทะนง ซื่อสัตย์ภักดี ทั้งยังมีสายสัมพันธ์เป็นอาจารย์ของข้า ทุกวันนี้สำหรับข้าแล้วก็แค่เป็นเรื่องที่สมควรทำ ท่านจะเก็บมาใส่ใจไปใหญ่ เขาเงยหน้ามองเงาจันทร์หลังก้อนเมฆที่ค่อยๆลอยสูงเหนือศีรษะคราหนึ่ง น้องชายท่านน่าจะไม่เป็นอะไรแล้ว เมื่อเป็นเช่นนี้ข้าขอตัวกลับก่อน ฉือหานเจินออกมาส่งเขาด้วยตนเอง เผยเย่าอันยืนกรานปฏิเสธซ้ำๆ ฉือหานเจินจึงหยุดเดิน บอกให้เขาเดินทางกลับโดยปลอดภัย ก่อนคิดแล้วเอ่ยต่อ ตั้งแต่เล็กจนโต ไม่ทราบว่าตัดสิ่งของนอกกายไปมากเท่าใด มีเพียงการอ่านหนังสือเท่านั้นที่ตัดไปไม่ได้ คัมภีร์ลุ่นเหิงที่ใต้เท้าแนะนำมาเมื่อหนก่อน ช่วงที่ผ่านมาอาศัยโอกาสที่อาการป่วยของน้องชายคงที่ ข้าจึงอ่านจบไปแล้ว เพียงแต่มีเนื้อหาในตำราบางส่วนที่ไม่เข้าใจ หากวันใดใต้เท้ามีเวลาสามารถมาชี้แนะให้ข้าอีกได้หรือไม่ ฉือหานเจินชอบการอ่านหนังสือมาตั้งแต่เด็ก สมัยที่เผยเย่าอันไปเยือนจวนสกุลฉือ เคยให้คำแนะนำกับนางมาหลายครั้ง เผยเย่าอันตอบกลับ ข้าเองก็ไม่ได้เข้าใจลึกซึ้งดีนัก หากท่านมีตรงจุดใดไม่เข้าใจ สามารถหาตำราอธิบายมาอ่านเทียบดูเองได้ ข้าจำได้ว่าในร้านหนังสือมีอยู่ ฉือหานเจินชะงักไปก่อนเอ่ย ข้าทราบแล้ว ขอบคุณใต้เท้าที่ชี้แนะ เผยเย่าอันยิ้มน้อยๆ ผงกศีรษะให้นาง เอ่ยบอกว่าไม่ต้องตามไปส่งอีก ถึงได้กลับตัวเดินก้าวยาวๆจากไป เงาร่างหายลับไป ภายใต้แสงจันทร์อย่างรวดเร็ว หลังเผยเย่าอันออกไป เจินยาฝูก็กลับไปที่ห้องนอน ทว่าจะสงบใจลงได้อย่างไรก่อนหน้านี้รู้สึกไม่สบายใจ เพราะวันนี้บังเอิญได้เจอเซียวอินถัง หลังขจัดความกังวลไปได้ชั่วคราว ด้วยความบังเอิญ เผยเย่าอันกลับถูกนักพรตหญิง เรียกตัวไปอีกครั้ง โรคทางใจที่ฝังรากมาตั้งแต่ตอนไปที่วัด ในตอนนี้แม้จะรู้แก่ใจว่าเขาไปตรวจอาการให้เด็กน้อย ในใจก็ยังคงรู้สึกวูบโหวง ไม่มีอารมณ์อ่านหนังสือ แล้วก็ยิ่งนอนไม่หลับพลิกตัวกระสับกระส่ายไปมาอยู่บนเตียง รู้สึกแค่ว่าเวียนศีรษะ เมื่อลุกขึ้นมาดูเวลาเล็กน้อย ก็พบว่ามาถึงกลางยามไห่แล้ว ไม่รู้เหมือนกันว่าเผยเย่าอันจะกลับมาเมื่อไหร่ หากอาการป่วยของเด็กคนนั้นอันตรายมาก ไม่แน่ว่าเขาอาจไม่ได้กลับมาทั้งคืน ในใจทั้งอึดอัดทั้งหงุดหงิด ทั้งยังรู้สึกว่าภายในห้องร้อนอบอ้าว ทั้งตัวเหงื่อออกไปหมดตอนที่ลุกขึ้นมาจะเปิดหน้าต่างอีกบาน พลันได้ยินเสียงความเคลื่อนไหวจากภายนอก เผยเย่าอันกลับมาแล้ว เจินยาฝูได้ยินว่าเขากำลังคุยกับฐานเซียงอยู่ที่ห้องด้านนอก คล้ายจะถามว่านางนอนหลับไปแล้วหรือไม่ นางโล่งใจขึ้นมาทันใด ลงจากเตียงอย่างรวดเร็ว สวมรองเท้าเตรียมออกไปต้อนรับ แต่เพิ่งเดินไปได้ก้าวเดียวก็เปลี่ยนใจอีกครั้ง ปล่อยม่านลงอย่างรวดเร็ว พร้อมมุดกลับไปบนเตียง แล้วดึงผ้าห่มขึ้นมาคลุมตัวลวกๆ พลิกตัวเข้าไปด้านใน แสร้งทำเป็นหลับไปแล้ว เสียงฝีเท้าแผ่วเบาดังเข้ามาข้างใน เขาไปที่ห้องอาบน้ำก่อน ผ่านไปครู่ใหญ่ก็ออกมา ตามมาด้วยเสียงถอดเสื้อผ้าเบาๆดังสวบสาบ ผ้าม่านก็ถูกเลิกขึ้นตาม ข้างกายมีคนลงมานอนเคียงข้าง เจินยาฝูยังคงไม่ขยับ ตอนแรกเผยเย่าอันก็ไม่ได้แตะต้องนาง ผ่านไปสักพัก นางสัมผัสได้ว่ามีมือหนึ่งลูบไล้มาจากข้างหลัง สอดเข้าไปใต้เสื้อผ้านาง นิ้วงอเข้าหากัน จี้เอวนางเบาๆ เจินยาฝูแพ้การถูกจี้ที่สุด พยายามทนไว้สุดชีวิต แต่ถูกจี้ต่ออีกไม่กี่ครั้ง ก็ทนไม่ไหวแล้วจริงๆ หลุดหัวเราะออกมา จากนั้นร่างกายก็ถูกมือข้างนั้น ดึงเข้าไปหา เผยเย่าอันกอดนาง กระซิบเอ่ยข้างหู เจ้าปรนนิบัติสามีเจ้าเช่นนี้หรือ เจินยาฝูลืมตาขึ้น เอ่ยเสียงอู้อี้ ข้าหลับไปแล้ว แต่ท่านจักจี้ข้าจนตื่น ท่านเป็นคนปลุกข้าเองแท้ๆ ฉะไหนตอนนี้กลับมาบอกว่าข้าเป็นคนผิดเล่า เผยเย่าอันจับจ้องใบหน้างดงามอ่อนหวานของนาง สายตาค่อยๆตกไปบนริมฝีปากสีชาด ก่อนเอ่ยขึ้นมากระทันหัน ยิ้มให้ข้าดูอีกที อยู่ดีๆเขาก็เอ่ยขึ้น อย่างไร้ที่มาที่ไป เจินยาฝูรู้สึกไม่เข้าใจ เบิกตากว้างมองเขาอย่างงงงวย เหมือนตอนเช้าที่ข้าไปส่งพวกเจ้าที่วัดไปเฮ่อ แบบที่เจ้าส่งยิ้มให้ข้าเช่นนั้น เจินยาฝูถึงได้นึกถึงภาพเหตุการณ์ในตอนนั้นขึ้นมาได้ จำได้ว่าเขาแค่มองนางสั้นๆ ก็หันหน้าจากไปแล้ว นางยังคิดว่าเขาไม่ทันเห็นด้วยซ้ำ นึกไม่ถึงว่าตอนนี้จะอยากให้นางยิ้มอีกครั้ง เจินยาฝูไม่อาจปฏิเสธเขาได้ กลั้นหัวเราะสักพัก ก็เม้มปากยิ้มออกมา ให้ดูอีกทีจริงๆ ลักยิ้มข้างมุมปากคล้ายมีคล้ายไม่มี เผยเย่าอันประคองใบหน้านางเข้าใกล้ จุมพิตลักยิ้มเล็กๆ ที่สะดุดตาเขาข้างนั้น ไม่นาน ริมฝีปากก็เลื่อนไปที่บนริมฝีปากนาง แนบริมฝีปากตนเองลงไป ภายนอกมุ้งโคมสีเงินกระเพื่อมไหว ส่งกลิ่นหอมมอมเมาผู้คนออกมา แขนดังหยกสะเหลาข้างหนึ่ง พลันยื่นออกมาระหว่างมุ้ง ข้อมือตกลงข้างเตียงอย่างไร้กำลัง กำไลบนข้อมือขยับไหวเบาๆ กระทบเข้ากับขอบเตียง เกิดเป็นเสียงกระทบกันเบาๆดังขึ้น ข้ากับนางไม่มีอะไรกัน แค่ไปดูอาการป่วยให้เท่านั้น คืนนี้เจ้าเองก็รู้ความมาก ไม่เลวเลย เจ้านอนเถอะ ดึกแล้ว เผยเย่าอันโอบร่างเจินยาฝู พร้อมลูบศีรษะนาง ก่อนก้มหน้าลง จุมพิตหน้าผากนาง เอ่ยเสียงอ่อนโยน วันรุ่งขึ้นตำหนักบุรพาประกาศข่าวหนึ่งออกมา บอกว่าเฉาซื่อที่เพิ่งเลื่อนขั้นขึ้นเป็นชายารองของรัชทายาทเมื่อวานอาการป่วยกำเริบจากไปกระทันหันแล้ว ได้ยินมาว่าชายารัชทายาทตกใจสะดุ้งตื่น รีบร้อนออกไป ไม่ทันแม้แต่จะเกล้ามวยผม ก็รีบเรียกหมอหลวงมาตรวจรักษาทันที ทั้งตนเองยังคอยเฝ้าอยู่ข้างๆไม่ห่าง จนฟ้าสว่าง แต่จนใจที่ตั้งแต่เฉาซื่ออยู่อู่ติ้ง ก็มีอาการปวดท้องเป็นโรคแฝงอยู่แล้ว ในตอนนั้นแม้จะรักษาหลากหลายทาง ทว่าไม่เคยรักษาหายขาด ครั้งนี้จู่ๆอาการก็กำเริบขึ้นอีกครั้งอย่างรุนแรง สุดท้ายยังคงไม่อาจผ่านพ้นไปได้ เสียชีวิตไปอย่างโชคร้าย ชายารัชทายาทระงับความโศกเศร้า ส่งคนไปบอกทางสำนักการพระราชวัง จวบจนตอนที่ฟ้าสาง ข่าวจึงไปถึงบ้านสกุลเฉา ทุกคนในครอบครัวสกุลเฉาต่างตกตะลึง ร้องไห้อย่างเจ็บปวด มารดาสกุลเฉาได้รับอนุญาตให้เข้าวังเป็นพิเศษ รอตอนถูกพาเข้าไปข้างใน ร่างบุตรสาวก็อยู่ในตำหนักจีเล่อที่มีไว้จัดการเรื่องงานศพของบรรดาสนมเรียบร้อยแล้ว ได้เห็นแค่โลงไม้หนานมู่โลงหนึ่งเท่านั้น ภายในตำหนักแต่งม่านแพรขาว นางกำนันกับขันทีสวมชุดไว้ทุกข์ คุกเข่าอยู่เบื้องหน้าป้ายวิญญาณ เป็นกลุ่มก้อนสีดำ ร้องไห้อย่างโศกเศร้าเจ็บปวด รัชทายาทกลับไม่ปรากฏตัว แต่ชายารัชทายาทออกมาพบมารดาสกุลเฉาด้วยตนเอง ดวงตาแดงก่ำ ยังไม่ทันพูดอะไร ก็หลั่งน้ำตาออกมาก่อน บอกว่า แต่ก่อนตอนอยู่ที่อู่ติ้ง เฉาซื่อได้ปรนนิบัติรัชทายาทก่อนข้า ที่ผ่านมานางเป็นสตรีที่มีกิริยามารยาทสุภาพ ตอนนั้นข้ายังไม่ได้แต่งเข้าไป ก็ได้รู้จักนาง สานสัมพันธ์เป็นพี่สาวน้องสาวกันแล้ว ในที่สุดทุกวันนี้ก็ได้อาศัยในตำหนักบูรพาด้วยกัน เดิมตั้งใจว่าวันหน้าจะร่วมแรงร่วมใจกัน ปรนนิบัติรัชทายาท กลับคาดไม่ถึงว่านางจะอาการป่วยกำเริบตายไปเมื่อคืน ไม่ว่าหมอหลวงจะรักษาอย่างไรก็ล้วนไร้ผล ข้าอยู่ด้านข้างไม่อาจช่วยอะไรได้ ต้องแยกจากกันตลอดกาลเช่นนี้ รู้สึกโศกเศร้าเป็นที่สุด ชายารัชทายาทกล่าวยังไม่ทันจบ นางก็สะอื้นไห้อีกหลายครั้ง จนถึงขั้นพูดอะไรไม่ออก นางกำนันช่วยกันประคองเอาไว้ น้ำตาไหลรินไม่หยุด ก่อนหน้านี้มารดาสกุลเฉาไม่เคยได้ยินมาก่อนว่าบุตรสาวตนเองมีโรคปวดท้อง พลันได้รับรู้เข้าก็ประหนึ่งฝันร้าย นอกจากความโศกเศร้าในใจ ยังมีความสงสัย เพียงแต่นับตั้งแต่บุตรสาวแต่งเข้าไปในจวนอ๋อง นางก็ไม่เคยได้พบหน้าบุตรสาวอีก มีแค่ช่วงงานเทศกาลต่างๆ ที่ได้รับของขวัญซึ่งทางจวนอ๋องส่งมาให้บ้างเท่านั้น ทุกวันนี้อวิ๋นจงอ๋องได้ขึ้นครองราชย์ ซื่อจื่อได้รับการแต่งตั้งเป็นรัชทายาท บุตรสาวเองก็สูงส่งขึ้นตาม วันถัดมาหลังพิธีอภิเษกสมรสของรัชทายาท บุตรสาวยังได้รับแต่งตั้งเป็นชายารองด้วย จำได้ว่าทุกคนในครอบครัวต่างปิติยินดี ลำพองใจอย่างยิ่งยวด ทว่าแม้แต่ฝันยังคาดไม่ถึงว่าเกียรติยศยังไม่ทันคลาย เพิ่งผ่านไปได้ไม่กี่วัน ข่าวที่ได้รับอีกครั้ง กลับเป็นบุตรสาวอาการป่วยกำเริบตายในวัง ตนเองแม้แต่เห็นหน้าครั้งสุดท้ายยังไม่ได้เห็น แม้ในใจมารดาสกุลเฉาจะนึกสงสัย แต่จะกล้าเอ่ยข้อสงสัยออกมา แม้แต่ครึ่งคำได้อย่างไร ได้แต่โทษว่าบุตรสาวตนเองวาสนาน้อย แบกรับความสูงศักดิ์ของเชื้อพระวงศ์ไว้ไม่ไหว น้ำตาหลั่งรินไม่หยุด ทั้งยังได้ยินชายารัชทายาทบอกว่าได้รายงานความดีงามที่ผ่านมาของเฉาซื่อขึ้นไปแล้ว ร้องขอการแต่งตั้งเลื่อนขั้น เพิ่มเกียรติหลังเสียชีวิต นางจึงคุกเข่าให้ชายารัชทายาทด้วยเนื้อตัวสั่นเทา ชายารัชทายาทยังเอ่ยปลอบอีกหลายคำ
ปลดล็อกตอนต่อไป ฟังต่อทันทีไม่ต้องรอ สมัครสมาชิกพรีเมียม ทำตามคลิปนี้ได้เลย
หากยังไม่สะดวกสามารถสนับสนุนด้วยการกดไลค์ กดติดตาม และคอมเมนต์ให้กำลังใจเด็กหญิงนิยายแทนได้นะคะ